วันนี้เราไปวัดกันค่ะ วันนี้เป็นวันพระ วันพระขึ้นอะไรคะพี่ใหญ่
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ครับ
ก็เป็นวันอุโบสถ 15 ค่ำเดือน 2 นะคะ ช่วงเช้าเราสองคนก็ไปวัดก่อนแล้วก็กลับมาทำอะไรต่อคะ
ทำงานต่อครับ
กลับมาแล้วก็ทำงานต่อค่ะ ในขณะเดียวกัน เราก็สะสมสุตตะ แล้วก็ภาวนาปฏิบัติด้วย ไปเที่ยวด้วยทำงานด้วยปฏิบัติด้วยนะคะ แต่ละวัน โอ้เดี๋ยวพาดูหมอกแป๊บนึงค่ะ มืดเลยนะ ต้องเปิดไฟรีเลยอะทุกคน ว้าว
ตัดหมอก
บรรยากาศดีจริง ๆ นี่คือเสน่ห์ของเชียงรายนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ไปชาร์จแบตนะคะ ถ้าเราไม่ไปเยี่ยมภิกขุนะคะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย7 วันเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเยี่ยมภิกขุเลยเนี่ย6 วันที่เหลือเนี่ย เป็นวันที่แบบว่าเราเสพกามคุณทั้งนั้นเลย ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจมันพาเราไปอะค่ะ ทุกคน ดังนั้นนะคะ คือความสุขภายนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดเราไปได้ง่ายมาก ง่ายจริง ๆ เลย โดยเฉพาะช่วงนี้หงจะโพสต์คลิป บ่อยหน่อยนะคะ โพสต์คลิปทั้งช่อง YouTube ด้วย หลายทางเลยแล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะคะ เพราะว่ายุคนี้คือเงินมันอยู่บนอากาศนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำอะไรที่มันเผื่อมันได้ประโยชน์นะคะ ทางโลก เพราะว่าเรายังอยู่ทางโลกอยู่ เรายังต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่ร้านเราก็ทำงานด้วย ถ้าเราว่างจากลูกค้าเราก็หาคลิป หารูปอะไรเงี้ยโพสต์บ้าๆบอๆไปตามโลกอะไรค่ะ นั่นก็คือ นั่นแหละกามคุณที่บอกมันดึงเราไปได้ง่ายนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยพากันมาวัด ตอนแรกเมื่อวานหงก็ว่าเอ๊ะจะไปดีหรือไม่ไปดี พี่ใหญ่บอกไปแล้วกลับมาทำงานก็ได้ อันนี้คือ ข้อคิดของเขาค่ะ อนุโมทนากับพี่ใหญ่ด้วยนะคะ ถึงวัดแล้วจ้า จากในเมืองมาก็ประมาณ 24 กิโลนะคะทุกคน แต่ส่วนใหญ่หงจะเข้าเส้นนี้กันค่ะ เพราะตรงนี้แดดออกแล้วไม่มีหมอกแล้ว นี่คือทางเข้าวัดนะคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงยังความ ไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เพราะธรรมะบทนี้แหละค่ะ เตือนสติตัวเอง เราก็เลยต้องมาเยี่ยมภิกขุอยู่เนืองนิดค่ะ อันนี้เราถึงระหว่างทุ่งนาแล้วนะคะทุกคน เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ภิกษุที่วัดป่าตถาตาร่องบัวทองใช้เส้นทางนี้เดินออกมาบิณฑบาตนะคะ จากวัดออกมาก็ประมาณ 3 กิโลนะคะทุกคน เดินออก 3 กิโลแล้วก็ทางเดินกลับก็จะเป็นอีกเส้นทางนู้นนะคะ อีกเส้นทางหนึ่ง ไปกลับก็น่าจะประมาณ 5 กิโลหรือ 6 กิโลอะค่ะ นี่นะคะให้ดูบรรยากาศ ว้า สัปปายะมากเลยค่ะทุกคน เพราะเราเป็นศิษย์ของตถาคตนะคะ ก็มีธรรมะของพระตถาคตเตือนใจอยู่ตลอดแล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะเพลิดเพลินไปทางสิ่งใด จะไปทางโลก จะไปรื่นเริงนะคะ ยังไงเราก็ต้องมีสติดึงกลับมาทางธรรมนั่นแหละค่ะทุกคน ร่มรื่น นี่ไงพี่ขูจะมาออกตรงแยกนี้ แยกนี้ แยกนี้ นะคะ เวลาขากลับอะค่ะ วัดป่าก็วัดป่าจริงๆนะคะ ที่วัดเราไม่เน้นสร้างค่ะ เป็นกุฏิหลังเล็กๆที่พี่ขูอยู่ได้นะคะ แล้วพี่ขูก็ชอบแบบนี้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตามยุคตามเศรษฐกิจด้วยนะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ดี คหบดีก็มีน้อยด้วยอะค่ะ ที่นี่พี่ขูก็เดินบิณฑบาตฉันเองนะคะ เราจะได้หงจะได้มาก็อาทิตย์ละครั้ง ช่วงนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมาบ่อย แทบทุกวัน วันหลายรอบเลยค่ะ แต่ตอนนี้คืออยู่ตัวแล้ว วัดอยู่ตัวแล้วนะคะ โอ้ ก็เลย อ่ะ สบายสบาย ก็จะมีแม่ๆ มีน้องพรนะคะ มีพ่อคำ แล้วก็มีคุณแม่ลีอะค่ะ แล้วก็มีแม่ๆ อีกหลายท่านที่ดูแลกัน ดูแลหลัก ดูแลอุปัฏฐากหลักอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้เราจะถึงวัดกันแล้วค่ะ นี่จะเข้ารั้ววัดแล้วนะคะ นี่ค่ะป้ายวัดค่ะ เข้ามาถึงวัดแล้ว ดี อนุโมทนาร่วมกันนะคะ
เอ้า พี่ชายมาด้วยเหรอ
สาธุค่ะ